สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเออ มื้อนี้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแลงแล้วครับมื้อนี้ ใส่เกลือมาเกลือก่อน เผาแบบบ้านๆครับเผาง่ายเลย ครับมากินข้าวแลงแซมกันครับ ปลาคอเด็ดเด็ด ไก่สุกแล้วอืม พอดีเลยเนี่ย ปิ้งปลาคอปลาคอเป็นไงมานะครับปลาคอน้อย มาครับโอ้ยพ่อแม่พี่น้องโอ้ยสุกกำลังพอดีเลย มามามาครับได้ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว มาครับบัดนี้มาตำบักหุ่ง กินกับเผาปลา เผ็ดๆเลย เอา ใส่หลายแซ่บหลาย อ่ะเรียบร้อย อืม เบิ่งสีสันดูพุ่นนะ มาเสร็จแล้วเสียเลย เหลือแค่ขนาดวันนี้ เฮ้ยทำนี่ก็สุดยอดแล้วครับ ครับแมงแคงครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิไปคั่วเฮ็ดแจ่วแมงแคง เอาลงไปคั่วครับ ตำเฮ็ดแจ่วครับจำโอ้ยแซ่บขนาด มาครับมาตำแมงแคงไปเลย ใส่พริกลงไป พริกนี่เอาไปจี้นะครับพริก ใส่พริก ใส่แมงแคงลงไป ซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วครับซ้ำนี่ โอ้กลิ่นหอมขนาดครับ แมงแคง ใส่ผงชูรสครับผงนัว น้ำปลาจังหน่อย เงา ปลาแดกนี่ใส่เป็นตอนเลยครับปลาแดกนี่ จำ ใส่สองตอนพอแล้ว เว้ยคักขนาดมันเนี่ย สี่กว่านี่ ใส่ตอนหนึ่ง ใส่หอมครับ สุดยอดอยู่หัน เนี่ยแก้วแมงแคง โอ้หอม หอมหอมกว่าแมงดาอีก อืม แซ่บแซ่บแซ่บนัว สวัสดีครับนี่พบกับเอ็มคนอีสานเก่าครับ กินข้าวแลงกันครับมื้อนี้ มี เผาปลาครับตำบักฮุง แจ่วแมงแคง แล้วก็ผัก แคบหมูครับ แล้วก็เนื้อจวด ครับมาแซ่บๆกันครับ เผาปลา ปลาธรรมชาติครับเนี่ย เฒ่าพ่อไปหามา จำแจ่วแมงแคงครับ แจ่วแมงแคง อืม แซ่บ กินบ้านๆครับ กินอย่างไร มากินข้าวแลงกันครับ อืม โอ้ยแซ่บ มาเด้อมาเด้อ แจ่วแมงแคงครับ หอม อืม สวัสดีครับพบกับเอ็มคนอีสานครับเขาพวกนี้ มาครับกินข้าวแลงกัน คือเขาครับ ย่างปลา เผาปลากับตำบักหุ่งครับแซ่บๆครับ แจ่วแมงแคงครับ เคยกินบ่ หอม หอมกว่าแมงดาหอมกว่าแมงดาอีก ไปเรื่อยครับไม่ต้องเฝ้า แซ่บขนาดมาเด้อพี่น้องมาเด้อ แซ่บปากแซ่บเนี่ย อีพออีแม่เอ้ย ว้าวแซ่บ
เออจังหน่อยเป็นห้องขี้ๆออกมาแล้วบ่
เออ เนื้อประกอบ อืม เออเออแซ่บไปพี่น้องมาเด้อมาเด้อ มันเอาขนาดครับเมื่อนี้ บ่ ผมนี่พันป่าไปเลย ตอนเข้าไปก่อน เอาเนื้อปลาใส่ครับพันปลากินผู้เดียวนี่ละ แซ่บเพื่อเขา ผักใส่ บ่ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ด เอาหอมใส่ เอาหยังสิวะ เมียงใส่ให้เบิด และไอ้หัวเอาโหระพาใส่ ยอด ยอดมะกอก ใส่ เมียงกินได้บ่เนาะบ่เนี่ย เอาซ้อนซ้อนไปใส่ เอา ตำหุงใส่ พันปลาครับ อืม จังหวะนี้ มาหนึ่งสองสาม อืม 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 คักขนาด หืมฝนตกพี่น้องบาดเนี่ย โอ้ โหคักคือเก่า อย่างเย็นรถน้ำมันนี่นะ เฝ้าก็ไผเด้อ ปลาควาปลาควาตัวกำลังกินครับบนใหญ่บนหน่อย ใส่ผักลงไป วางไว้ก่อนใส่หอม ตกลงมาดูฝนเนี่ยฮะคิดห่อนเอาครับจะ ใบโหระพา อย่างนี้ ยอดประกอบไปใช่ปะ ใส่ยอดประกอบน้ำครับ นี่เด้เห็นแล้ว มือลุยหลดค่อยสายใจ มา อืม อืม จิตใจพันไปแล้วครับบาทเนี่ย พันแล้วมันแสบเว้ยเฮ้ย เออขอท่าตัวละ ยังพันหนึ่งขอท่าวะ มามาพี่น้องแซ่บๆกันมาโอ้ยขาดว่านขาดยัง ขาดข้าวปุ้นโอ้ บ่ทันแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้ว มา เจ้าเขาเขามุมไหน เขาเขามุมนะมาครับแซ่บกัน ใส่บะคอครับ สมัยนี้หน่อย โอ้ เอาดีก่อน สมัยนี้หน่อยผู้เฒ่าตัวว่า อย่ากินนะใส่บะคอมันสินาเรือมนามึน จักมึนมึนกับเบิ่งเอาครับ <laughs> ไงมากเลย มามาครับพี่น้อง แซ่บเลย เออ อ่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ไม่มีอย่างไร ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ